กนกข้างปี 2522 เนื้อเกสร องค์นี้ที่นำมาแนะนำเป็นเนื้อเกสรนะครับ โดยเนื้อเกสรจะสร้างกันเพียง 1,500 องค์นะครับ โดยเนื้อเกสรจะไม่บรรจุตะกรุดนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อใบลานนะครับ จะมีบรรจุตะกรุดเงิน 2 ดอกนะครับ 4,000 องค์นะครับ และไม่บรรจุตะกรุดนะครับ 6,000 องค์นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ ถือว่าจำนวนสร้างไม่มากนะครับ 1,500 องค์นะครับ การพิจารณาความแท้ครับ แน่ๆเลยก็คือดูเนื้อพระเป็นหลักเลยนะครับ เนื้อก็จะมีหลายโซนนะครับ ออกโซนเหลืองเข้มเหลืองอ่อนนะครับ การพิจารณานะครับ พิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์กระหนกข้างนะครับ คือด้านข้างเนี่ยจะเป็นลายกระหนกอย่างนี้นะครับ นิ้วมือนะครับ มีเศษฝุ่นของเกสรนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ มีความสวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะยันตีนิสิงเหวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เนี่ยมีเศษผงของเกสรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเนื้อร่องนะครับ เป็นร่องลึกลงมาจะเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เนื้อเกสรนะครับ ที่พบเจอจะไม่ค่อยหนามากนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่หนามากนะครับ ปานกลางนะ ส่วนใหญ่จะประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ การพิจารณาความแท้นะครับ เดี๋ยวนี้พระเก๊พิมพ์ดีมากนะครับ ดูเนื้อให้ติดตาเลยนะครับ เนี่ยครับ เนื้อแบบนี้เลยนะครับ มีเส้นวงขานะครับ นิ้วมือนะครับ 10 นิ้วคมชัดนะครับ นี่ครับ มีเส้นผงเกสรนะครับ เศษเต็มองค์ทั่วองค์เลยนะครับเผื่อแฟนเพจท่านใดมีพระหลวงปู่โต๊ะนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นใดๆนะ จะขายนะ ส่งรูปไปดูได้เลยนะครับ รับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ ยันตีนิสิงเหนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ มีเส้นตรงนี้ทางขวามือเห็นไหมครับ ต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวนี้พระเก๊ก็ถอดพิมพ์ติดดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมมือให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ถือว่านิ้วแชมป์เลยนะโอเคครับ แฟนเพจท่านใดนะครับ จะขายส่งรูปไปดูได้ตาม ID ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชทส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ